ก็ผมอุดมหงชาติกุลนะครับ ก็เป็นประธานเครือข่ายเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมนะครับ ที่ชวนกันครับมาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางท้องถนน ซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยเครือข่ายเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม ก็ทำงานร่วมกันกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ เขตสาทรเขตบางรัก แล้วก็เขตบางคอแหลม แล้วก็รวมถึงอีก 2 โรงเรียนครับในตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่เราทดลองนะครับที่จะปฏิบัติการร่วมกันกับคุณครูแกนนำนะครับและรวมถึงนักเรียนแกนนำผึ้งน้อยเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากสสสนะครับที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ และรวมถึงให้คุณครูแกนนำให้นักเรียนแกนนำครับลุกขึ้นมาปรับปรุงสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับพื้นที่อาจจะเรียกได้ว่าปลอดภัยสำหรับทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมกันกับทางโรงเรียนนะครับตั้งแต่ผู้ปกครอง แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือนักเรียนน้องๆทุกๆคนในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางท้องถนน ซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเราได้คุณครูแกนนำมานะครับแล้วก็เราได้นักเรียนแกนนำของแต่ละโรงเรียนมา แล้วก็ในกิจกรรมในช่วงนี้เองเนี่ยก็คือเราชวนให้น้องๆนะครับนักเรียนแกนนำผึ้งน้อยเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคมนะครับร่วมกับคุณครูแกนนำ ลุกขึ้นมา อาจจะเรียกว่าสะท้อนนะครับมุมมองต่อสถานการณ์เรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนน ในบริเวณโรงเรียนในบริเวณหน้าโรงเรียนฮะแล้วก็ชวนกันครับมาออกแบบเพื่อที่จะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เกิดขึ้นในโรงเรียนของตนเอง
เออ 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 พี่พึ่งพลังเหลือเยอะวันนี้โชว์น้อยพี่พึ่งเออ
จริงๆในส่วนของเยาวชนนะครับ ของเราของประเทศเราเองอย่างที่บอกครับคือปัจจุบันนะครับอัตราการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยปัจจุบันของเด็กที่อายุน้อยๆเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็เกิดจากอุบัติเหตุทางถนนที่น้องๆเองเนี่ยไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะครับซึ่งตรงนี้เอง Honda เราเห็นความสำคัญนะครับเรื่องของการปลูกฝังนะครับวินัยจราจรเรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับรวมถึงการรณรงค์เรื่องของการสวมหมวกกันน็อกนะครับเวลาเดินทางซ้อนท้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยมีหมวกได้ใช้กันซึ่ง Honda เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับก็เลยปีนี้ Honda เองก็เราครบ 60 ปีนะครับก็เลยทำการส่งมอบหมวกนะครับให้กับน้องๆและเยาวชนทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ 60,000 ใบนะครับปีนี้นะครับเรา60 ปีแล้วก็ 60,000 ใบที่จะมอบให้กับน้องๆโดยผ่านเครือข่ายนะครับแล้วก็ทางแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็รวมถึงมีการทำกิจกรรมนะครับกับภาคีเครือข่ายนะครับที่เรื่องของการปลูกฝังเรื่องของการรณรงค์ด้านความปลอดภัยทางถนน อย่างวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับเรื่องของทางเป็นหูเป็นตานะครับของทาง โซเชียลแลบนะครับก็เป็นอีกกิจกรรมดีๆนะครับที่เรื่องของการปลูกฝังความปลอดภัยทางถนนนะครับ
ปฏิสัมพันธ์คุยกันกับคนข้ามถนนด้วยนะครับ ฝั่งนู้น
รถอยู่ฝั่งไหนรถตรงนี้โอเคโอเครถมาฝั่งเดียวกัน โอเค สูงสูงอย่ามองแขนดิเป็นใกล้เลยเป็นใกล้เลย
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็รถก็วิ่งอันตรายอยู่ ไม่มีทางม้าลายและป้ายจราจรค่ะ
บริเวณหน้าโรงเรียนของเรามีลุงยามคอยรักษาความปลอดภัยอยู่ค่ะ อยากให้พี่ๆน้องๆ เวลาซ้อนมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะคะ
ให้ความรู้กับนักเรียน เรื่อง การข้ามถนน และการระมัดระวังตัวเมื่อต้องเดินทางคนเดียว
ร่วมกันสะกิดเตือนด้วยความรักนะครับด้วยความปรารถนาดีที่ต้องการจะส่งทุกคนให้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยในทุกๆวัน รวมตั้งแต่แน่นอนครับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน และรวมถึงคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาหน้าโรงเรียนด้วยครับ ให้ปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่จะกลับไปเจอคนที่เรารัก แล้วก็คนที่รักเราในทุกๆวันครับ